ถ้ามองในมุมของราคาน้ำมันดิบก่อนนะครับผมเชื่อว่าในครึ่งปีหลังยังไงก็ตามโควิดก็ยังไม่ได้บอกว่ามันจะดีขึ้นหรือยังภาพของคำว่าวัคซีนนะครับของโลกทั้งใบนี้อาจจะมาโผล่เอาตอนปลายปีด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจประเทศไทยก็ยังจะไม่ดี demand ยังไงในเรื่องของน้ำมันเนี่ยก็ยังไม่สูง ดังนั้นก็เป็นไปได้นะครับที่ราคาของน้ำมันดิบเนี่ยจะไม่ได้พุ่งแรงนะครับแต่ถ้าไปจะขึ้นก็ควรจะไปขึ้นในปีหน้า นะครับนี่คือภาพของน้ำมันดิบ ส่วนในภาพของตัว ปกติในมุมของ PT นะครับ ยอดขายของครึ่งปีหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะดีกว่าครึ่งปีแรก นะครับแล้วก็ในมุมของทั้งยอดขายนะครับวันนี้ดูเหมือนแนวโน้มนะครับวันนี้วันต่อวันเนี่ย ในเดือนกันยาปกติแล้วปกติในหน้าฝนนะครับไตรมาส 3ในยอดเราก็จะไม่ค่อยดีแต่ปีนี้ปรากฏว่ายอดเรา ถึงแม้ว่าจะเทียบกับไตรมาส 2จะ drop ลงแต่ drop น้อยมากไม่เยอะนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ ยอดที่เราของเราเนี่ยนะครับมันดีขึ้นแล้วก็คาดการณ์ว่าในไตรมาส 4 ตัวเลขเราน่าจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับฉะนั้นในมุมของยอดขายเชื่อว่าในไตรมาส 4 3 4 ครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขที่ดีกว่าครึ่งปีแรกค่าการตลาดตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณบาท90อยู่แถวๆนี้นะครับบาท90บวกลบ มีทั้งบาท80แล้วก็2บาท นะครับมุมตรงนี้แต่คำถามคือทำไมวันนี้เราถึงตัวเลขของตัวกำไรเราดีเพราะว่ามุมที่1เนี่ยยอดเราไม่ได้ตก คือยอดเราพูดง่ายถึงตกกระทบนะครับกระทบน้อยแล้วเราก็ฟื้นตัวได้เร็ว เรากระทบจริงๆก็ทุกคนทราบนะครับเดือนเมษาที่ล็อกดาวน์กัน นะครับหลังจากนั้นพฤษภาเราก็ฟื้นขึ้นมา วันนี้เราใช้คำว่าเกือบ 100% แล้วนะครับ ในมุมของตัวการฟื้นเราฟื้นตัวได้เร็วมุมที่2ก็คือต้องขอบคุณโควิดเพราะว่าจริงๆโควิดมันทำให้เราทำไมครับ พูดง่ายเวลาเราพูดว่าให้ช่วยกันรัดเข็มขัดช่วยกันประหยัดเนี่ยจริงๆมันพูดพอพูดคำว่า 100% ทำได้ 70% แต่โควิดมาเนี่ยมันไม่ได้ 100% ทำได้ 70-80% ไม่ได้ทำได้100ด้วยนะครับมันทำได้100กว่า มันก็เลยทำให้ยอดขายปกติครับ แต่ค่าใช้จ่ายมันลดลงอย่างเยอะ เนี่ยครับแล้วก็คนก็เข้าใจว่าเวลาพูดอะไรขอความร่วมมืออะไรในองค์กรมันจะเร็ว ฉะนั้นเวลาการเปลี่ยนแปลงก็จะอะไรครับได้รับการสนับสนุนไม่อิดออดและก็เร็วด้วย ฉะนั้นในมุมของครึ่งปีหลังยอดขายดีค่าใช้จ่ายโอเค เนี่ยครับก็เลยเป็นที่มา แล้วก็ค่าการตลาดถ้าถามผมผมก็ยังเชื่อว่าสิ้นปีจนถึงสิ้นปีนะครับค่าการตลาดก็จะคงอยู่ที่ประมาณนี้นะครับบาท90บวกลบตอนแรกเนี่ยเราตั้ง EBITDA อยู่ที่ 10-15% นะครับแต่พอมาเจอโควิดเข้าไปเราก็ตั้งอยู่ที่ประมาณ 6-10% แต่พอเราหลังจากเนี้ยเข้ามาเดือน 7 เดือน 8 แล้ว วันนี้เราขยับใหม่ว่าเป็นจาก 6-10% ก็เป็น 8-12% นะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับ ถ้าไตรมาส 4 เราทำได้ดีๆ อาจจะไม่ได้บอก 8-12 นะครับ ก็มาลุ้นกันใหม่ว่า 10-15 ยังมีลุ้นหรือไม่ พูดง่ายๆครับ ตอนไตรมาส 1 หรือตอนที่โควิดตอนเมษาเนี่ย หลายๆท่านเราบอกว่าเฮ้ยเราน่าจะแย่ไหม แล้วก็บอกว่าถึงตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อเราต้องเชื่อว่าเราจะดีขึ้น แล้วเราก็เชื่อว่าตอนนั้นเราก็ยังบอกพนักงานทุกคน เชื่อนะครับผมยังมีความเชื่อว่าเรายังมีโอกาสนะครับที่จะทำกำไรได้ดี แล้วสิ่งที่พูดวันนั้นเดือนเมษาเดือนพฤษภาวันนี้มันก็เป็นไปอย่างที่เรา พูดที่เราคิดนั่นแหละครับ ปีนี้ถ้าเป็นรายได้เนี่ย 90 90 92% ยังเป็น oil นะครับที่เหลือก็ยังเป็น non oil นั่นคือรายได้ แต่มุมของตัวซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่าเราตั้งเป้า 65 จริงๆ วันนี้อาจจะต้องขยับเป็น 66 นะครับ ก็คือ คนอาจจะบอกว่ามันเป็นไปได้เหรอจริงหรือเปล่า ผมก็ยังตั้งว่า 66 60 คือ Non Oil 40 คือ oil นะครับ ตัวปาล์มคอมเพล็กซ์เนี่ยวันนี้ทุกอย่างมัน 100%ไปแล้ว แล้วก็ตอนไตรมาสหนึ่ง เขาเรียกว่าบังเอิญนะครับ มันเป็นเรื่องแต่ปีที่แล้วปลายปีแล้วมันก็ทำให้น้ำมันมัน shoot ขึ้นไปเยอะมาก น้ำมัน B100 นะครับ ปาล์มทลายยังขึ้นไป 5-6 บาทต่อกิโล แต่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4 บาท มันก็กำไร 400 นะครับ แต่ทุกปีตอนที่เราตั้งงบประมาณตัวนี้นะครับ เราตั้งอยู่ที่ พูดง่ายปาล์มคอมเพล็กซ์เนี่ยนะครับ อยู่ที่ 600 บวกลบ100ตัวกำไรสุทธิ เราถือเขา 40%พูดง่าย600 240 บวกลบ100ถ้า 500 ก็ 200 ถ้า 700 ก็ 280 กลับมาที่เรา นะครับ ก็คิดง่ายๆครับ ปีนี้ถ้าบอกว่าครึ่งปีแรกได้มาประมาณ 400 กว่าๆก็ที่เหลือก็ถ้าเราบอกว่า 600 ก็เนี่ยครับคือสิ่งที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็ convert กลับไป นั่นคือปาล์มคอมเพล็กซ์นะครับทำไมปาล์มคอมเพล็กซ์ถึงทำได้ดี ถ้าไปดูในมุมของจะเป็น ตัวโรงงานไบโอดีเซลของถ้าเป็นบางจากหรือ GCC ทำไมเขาถึงสู้เราไม่ได้ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเนี่ยครับคือประโยชน์ของคำว่า complex มันมีทั้งหีบได้ CPO ในขณะที่ทุกคนต้องซื้อ CPO เข้าไปที่บางจากไปที่ GGC ไปที่น้ำมันพืชปทุม แต่เราหีบเอง อันที่สองเรามีแท้งที่เหลือเฟือ นะครับ 5-6 หมื่นตัน และจริงๆ เรายังมีอีก 50,000 ตันที่วันนี้ตอกเสาเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับรอขึ้นกระป๋องขึ้นมาเป็นถังขึ้นมาเท่านั้นเอง มุมหนึ่งก็คือวันนี้สิ่งที่เราผลิต B100 ได้เราผลิตได้วันหนึ่ง510,000 ลิตรตกพูดง่ายๆเดือนนึงก็15 ล้านกว่า นะครับแต่วันนี้สิ่งที่เราผลิตได้วันละ 500,000เนี่ยแต่เราใช้วันละล้าน ยังไงก็ไม่พอนะครับ จริงๆไอ้โรงงาน complex เนี่ยเราพูดง่ายๆปูพื้นสำหรับการ double โรงงานได้ทันที แท้งก็ตอกเสาเข็มแล้วขึ้นแท้งอีกจาก 50,000 ตัน ง่ายๆครับ 50,000 ตันก็คูณด้วย 1.2 ก็โดยประมาณ 60 ล้านลิตร เราก็จะมีอีกหน่อย แล้วแท้งได้สร้างผมว่า 6 เดือนก็สร้างเสร็จแล้ว ผู้ถือหุ้นเราเนี่ย นะครับเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องการหีบการซื้อ CPO มากกว่า 20 ปี ฉะนั้นมือในการซื้อของมันยังไงก็ไม่เท่า นั่นคือเหตุผลที่ทำไม complex เรา ตัวปาล์มคอมเพล็กซ์ถึงถ้าเทียบกับค่ายอื่นๆ เราไม่แพ้เราชนะ นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าพอชนะแล้วจะมาขายเราขายให้ PT ถูกๆ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าปาล์มคอมเพล็กซ์เนี่ยมีหน้าที่ขายให้โรงกลั่น ครับขายให้ทุกโรงเลยนะครับ สิ่งที่เราคิดวันนี้ ผมว่าไตรมาส 4เรากำลังน่าจะออกอะไรออกมาบางอย่าง แล้วมันทำให้พูดง่าย ๆครับ ในเรื่องของตัว LPG ที่เป็น auto วันปีที่แล้วยังดูอันดับ 6 ปีนี้เราน่าจะอยู่อันดับ 3 แต่ปีหน้าแทนที่จะเป็นปี 65 เราจะเข้าเป็นอันดับ 1 แล้วก็พร้อมกับการเข้าตลาดหลักทรัพย์ นะครับ เราตั้งเซตไว้ในเรื่องของตัว Atlas Oil เนี่ยจะเข้าตลาดในปี 65 แล้วก็เราก็จะบอกว่าในปี 65 เราจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เราคงไม่เป็นขอเป็นที่ 2 แล้วก็ขอเป็นเบอร์หนึ่งในใจคนไทยทั่วประเทศ เราจะเริ่มเป็นที่ 1 ในมุมของ auto LPG ก่อน นะครับ แต่อย่าไปถามว่าเราจะเป็นเบอร์หนึ่งในมุมอะไรอีกไม่เป็นไรนะครับ ขอเท่านี้เพราะว่าแค่นี้ก็เขาก็รักเรามากอยู่แล้ว นะครับ แต่มุมที่เราจะบอกเนี่ยครับสิ่งที่คิดได้ในโควิดเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นเบอร์หนึ่งในปี 64 เลย ไม่ต้องรอเข้าตลาด พูดง่ายๆครับในครึ่งปีไม่เกินครึ่งปีแรกของปี 65 คู่นี้ แข่งกันว่า 1. ใครจะทำกำไรสุทธิตอนเข้า 2. ใครจะได้ PE เป็นยังไงมาลุ้นกันละครับ เพราะเขาก็มีพูดง่ายผู้บริหารสองท่านก็มาจากเรานี่แหละครับ 65 ก็จะเป็น 2 ค่ายเนี่ยครับปาล์มคอมเพล็กแล้วก็ตัวแอตลาส ส่วนปี 67 ก็มาเป็นตัวที่จะลุ้นนะผมใช้คำว่าลุ้นก็คือมุมหนึ่งก็คือ ในธุรกิจกาแฟเราไป Non Oil ที่ธุรกิจกาแฟ กาแฟนี่เรียนตรงๆทำมา 7-8 ปีแล้วยังไม่ชนะเลย แล้วไม่น่าเชื่อนะครับโควิดในตอนเดือนเมษามันก็ลดลงไปจริงๆ แต่พอพฤษภามิถุนาเนี่ยวันนี้มันเติบโตขึ้น เดือน สิงหาเราเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยอยู่ 20%กันยาเนี่ยนะครับผ่านไป 7-8 วัน convert กลับเนี่ยเราโตขึ้น 27%แล้วก็พูดง่ายครับ เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนแรกที่ EBITDA เราเป็นศูนย์ แล้วหลังจากนี้ EBITDA เราพูดง่ายจนถึงสิ้นปี จริงๆเราตั้งเป้าไว้ตอนไตรมาส 4 คือพฤศจิกากับธันวาเราขอให้ EBITDA เป็นศูนย์แต่อันนี้พอแค่เดือน 7 เดือน 8 มันเป็นศูนย์ละ แล้วก็เลยตั้งธงว่าขอให้นับ 1 ปีหน้า ก็คือ 64 65 66 ขอให้ 67 ก็เป็นปีที่เข้า เซ็ต เรื่องเพิ่มทุนไม่มีเพราะว่า วันนี้ชีวิตอยู่ดีมีสุขไม่มีอะไรเลย กำไรก็โอเคกำไรดีดีผมใช้ว่ากำไรดีเลยนะครับ แล้วก็มุม วันนี้ ข้อดีของเราก็คือเขาเรียกว่าเราอาจายเราเร็ว พอถึงเวลาปั๊บไม่ต้องใครมาบอกเราหรอกว่าวิกฤตแล้วเราหยุดก่อน แล้วพอทำท่าจะดีไม่ต้องมาบอกเรานะครับว่าให้เราขยายเราขยายเองแต่การขยายเนี่ยเช่นเราหยุดปั้งตั้งแต่เดือนมีนา เมษาคือ1เมษาถึงมิถุนาไตรมาสที่1เป็น1ไตรมาสจนถึงเดือนกันยาเนี่ยนะครับ เราก็เป็น2ไตรมาสเราต้องดูว่า2ไตรมาสแล้วโอเคไหมโอเคปั๊บพอเดือนตุลาไม่มีอะไรนะครับกดปุ่มเลยแต่การกดปุ่มเนี่ยไม่ใช่ค่อยไปคุยนะครับวันนี้ที่บอกว่าไปคุยหมดแหละ หยุดขยายก็จริงแต่ไม่หยุดการ ไปคุยวันนี้มี100 200สาขาอยู่ในมือ เพียงแต่จะกดปุ่มจะเลือกใครก่อน นึกออกไหมครับวันนี้มันได้เปรียบนะเลือกไอ้ที่สวยๆไอ้ที่ไม่แพงก่อน เนี่ยครับตรงนี้ก็เลยถามว่าลึกๆในยิ่งอย่างเนี้ยพอถึงเวลา ไตรมาส 4เราก็จะกดปุ่มแล้วเราขยายสาขาได้เร็วขึ้น ผมว่าวันนี้ถ้าถามว่าเสี่ยงมีอะไรเสี่ยงไหมถ้าจะเสี่ยงก็โควิดนะครับถ้ารอบ2มาเสี่ยงไหมเสี่ยงแต่ว่าสิ่งที่ ขนาดว่าเสี่ยงตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ถ้าเสี่ยงจริงๆคือปิดทั้งประเทศนะครับไม่ให้เดินทางจังหวัดใครจังหวัดมันอำเภอใครอำเภอมันไอ้อย่างนั้นนะเสี่ยงแต่ผมเชื่อว่ามันในสภาพนี้ไม่เกิดละ เพราะต่างประเทศเขาก็เห็นแล้วว่าบางทีมุมของไป จำกัดมากๆแต่สุดท้ายเศรษฐกิจพังคุณจะเลือกเอาระหว่างอะไร